โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี กรมการแพทย์ ได้จัดงานสงกรานต์ปีใหม่ไทย เป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วย ในการต่อสู้กับโรคร้าย และไม่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวในวันสงกรานต์และวันครอบครัวครับ วันที่ 10 เมษายน 2567 นายแพทย์เมธี วงศ์เสนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี ได้นำคณะแพทย์พยาบาล พร้อมด้วย ผู้ป่วยมะเร็งและญาติผู้ป่วย ตลอดจนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี ที่ไม่สามารถร่วมฉลองสงกรานต์กับครอบครัว ตามภูมิลำเนาได้ เนื่องจากผู้ป่วยส่วนใหญ่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ พร้อมใจกันสวมเสื้อลายดอก ประกอบพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลและสรงน้ำขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงพยาบาล เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ของไทย และวันครอบครัว ประจำปี 2567 ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ส่งเสริม และสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีงาม สร้างความสามัคคีของบุคลากรในโรงพยาบาล ตลอดจนเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยมะเร็ง เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว ในวันสำคัญของไทย โดยเฉพาะผู้ป่วยส่วนใหญ่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ป่วย ได้มีแรงใจที่แข็งแรงในการต่อสู้กับโรคร้าย โอกาสเดียวกันนี้ ทางโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี ยังได้มอบของขวัญให้แก่ผู้ป่วยมะเร็งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ อีกทั้งยังมีกิจกรรมการประกวดนางสงกรานต์ซุ้มแจกอาหารให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรมีคุณธรรม วัฒนธรรม ค่านิยมวัฒนธรรมอันดี ส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามขององค์กร สร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในหน่วยงาน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในหน่วยงาน และเพื่อให้บุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีขวัญกำลังใจในการทำงาน อยู่ในองค์กรร่วมกันได้อย่างมีความสุข ณ ลานสนามหญ้า โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีครับ
วันนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจ